5 ระบบเกมที่หลายๆ คนชอบใน Brookhaven ก่อนจะไปชมว่ามีอะไรกันบ้างก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง9ไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนโอเคถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมที่จะลองคอมเมนต์กันเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูโอเคไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง Block Buck Bro เว็บซูม ID ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่ 1 บาท มีโอกาสได้เผา V4 ด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมาย โคตรเจ๋ง และมี ID ไก่ซุมเพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นที่ 9 บาท มีโอกาสได้ mythic ด้วยนะ คุ้มจัดถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป ระบบแรกนะท่านผู้ชมก็คือระบบการตกแต่งสถานที่เว้ยก็คือกล่อง prop นั่นเอง ตัวอย่างก็จะประมาณนี้ สมมติว่าเราขี้เกียจสร้างบ้านใช่ไหมระบบกล่อง prop ก็คือกดมาตรงที่กระเป๋าแล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะเห็นกล่อง prop นะอันนี้ผมบอกไว้สำหรับมือใหม่นะหลายๆคนก็น่าจะชอบกันระบบนี้ผมก็เลยยกตัวอย่างมา พอเราได้กล่อง prop มาแล้วใช่ปะเราไม่ต้องไปสนใจไอ้กล่องที่มันขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกกันนี้นะเราก็กดมาตรงที่กล่อง prop ที่เราเอาออกมา แล้วก็จะมีสิ่งของให้เลือกประมาณนี้นะเราสามารถเอาของมาวางได้ไม่เกิน4ชิ้นนะแล้วแต่ละชิ้นในนี้มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนหน้าตาของมันได้อย่างเช่นตู้เซฟนี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเปลี่ยนเป็น ตู้กดเงินหรือเปล่าประมาณนั้น แล้วก็มีรั้วมีม้าอะไรก็ว่ากันไป ม้าดำม้าแดงม้าขาว <laughs> แล้วก็มี prop พวกของขวัญแล้วก็ prop ควันการขายเสื้อผ้าอะไรต่างๆอันนี้ผมยกตัวอย่างนะแล้วก็ก่อสร้างกองชุดเครื่องดนตรีอะไรก็ว่าไปตู้เกมมันก็มีของประมาณนี้ไฟแสงสีนี่ผมชอบไฟเนี่ยกดไปตรงที่ของอันนั้นก่อนนะแล้วเราก็กดวางไปเลยกดวางกดกล่อง prop ก่อนนะกดวางเห็นไหมมันก็จะเป็นไฟแบบนี้แบบ มันจะทำให้คนเห็นเราได้จากที่ระยะไกลมากเลยนะอันเนี้ยเห็นไหม นี่เห็นไหมมีแบบนี้ด้วยมีวนไปวนมาด้วยไฟ แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้อันนี้สำหรับมือใหม่ผมบอกไว้ก่อนผู้เล่นเก่าน่าจะรู้แล้วนี่เป็นไงสีเขียว นี่สีฟ้า แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะกล่อง prop ของอะไรเนี่ยเราสามารถวางในบ้านคนอื่นได้เว้ยแต่ถ้าเราโดนแบนในบ้านอยู่เราไม่สามารถเข้าไปวางได้นะประมาณนั้นอันนี้มันสามารถวางได้แทบทุกที่ใน map เลยนะ ถ้าเราจะเอาของชิ้นนั้นออกเราก็กดออกแค่นั้น กดไปตรงที่สิ่งของแล้วมันก็จะออกถ้าเราจะเลือกอันใหม่กดตรงที่กระเป๋าแล้วก็ไม่ใช่ กดกล่อง prop ของเราแล้วก็เลือกสมมติว่าผมจะเอาที่เก็บปืนมาวาง ที่เก็บปืนสามารถเปลี่ยนได้ปะวะไม่ได้วะถ้ามันเปลี่ยนได้มันจะขึ้นรูปมือสัญลักษณ์เมาส์กล่องมาวางนี่มันจะมีสัญลักษณ์แบบเนี้ยให้เรากด นี่เห็นไหมจากกล่องก็จะกลายเป็นกระเป๋าเดินทางเปลี่ยนเป็น นี่กระเป๋าเดินทางอีกแบบหนึ่งกดปีก็จะเป็นกล่องเหมือนเดิมเอาออกนี่ใครอยากกางเต็นท์ก็เอาเต็นท์มากางสามารถเปลี่ยนสีได้ อ๋อไม่ใช่เปลี่ยนเต็นท์นี่วะ นี่เป็นเต็นท์อะไรแบบต่างๆนะว่ะสวยดีว่ะเราก็สามารถเอาของมาตกแต่งกันได้ please help ช่วยเหลือฉันทีใช่รู้สึกว่าเต็นท์อันนี้มันจะเปลี่ยนสีว่ะมีของอะไรหน้ามาวางแบบด้วยกันได้อีกวะติดป้ายอะไรนี่นี่เป็นไง เอ้เท่นะเนี่ยมีแสงไฟด้วยสำหรับระบบนี้ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมกล่อง prop ก็ลองมาเลือกสรรดูก็ได้ของมีให้เลือกเยอะมากเลยนะเยอะแบบ โคตรเยอะมีเงินด้วยโอเคไปดูระบบต่อไปกันเลยระบบต่อมาก็คือระบบเปลี่ยนสีผมนะท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะระบบเปลี่ยนสีผมกันเหรอถ้าเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนแบบสมมติว่าเราอยากได้ทรงนี้ใช่ไหมผมใส่ทรงเนี่ยปัดเป๋ <laughs> สมมติเป็นทรงปัดเป๋แล้วกัน ก็เป๊ะๆจริงๆแหละเราสามารถเปลี่ยนสีได้ของผมตอนนี้มันสีน้ำตาลใช่ปะเราก็ต้องเข้ามาตรงที่ร้าน hair nail ร้านเสริมสวยของเรานั่นเองทำผมทำเล็บสระผมอะไรก็ว่ากันไป get hair wash นอนไปเลยสระผมไม่ใช่ละนี่ไงเราต้องมานั่งตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่เป็นไงเรามานั่งแล้วเราจะเปลี่ยน hair color นะท่านผู้ชมก็คือเลือกสีผมได้ตามสบายใจชอบกันเลยเดียวนี่ผมพ่นไปแล้วผมเลือกสีขาวพ่นเสร็จหัวเราก็จะขาวว่าแต่มันลุกยังไงวะ นี่ไง <laughs> เป็นไงระบบนี้โคตรดีเลยท่านผู้ชมสามารถย้อมผมได้เว้ยมันทำดีนะเนี่ยไหนผมลองเปลี่ยนสีใหม่บ้างดี แต่ถ้าเราออกเข้าเกมใหม่ไม่รู้มัน จะแบบกลับสีให้เราหรือเปล่าเนี่ยนี่ผมเอาสีเขียวแบบสีเขียวฟรุ้งฟริ้งกันเลยทีเดียวนี่เป็นไงถ้าเราออกเกมเข้าใหม่มันจะเป็นสีนี้ป่ะวะไหนผมลองดิ ไม่แน่มันอาจจะกลับมาเป็นสีเดิมที่เรามีอยู่นะผมกดออกเกมแล้วนะท่านผู้ชมเข้าเกมใหม่ทรงผมเราก็จะหายว่ะไม่ใช่สีผมเราจะหายเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันเราสามารถนั่งได้ทั้ง3ตัวเลยนะสามารถเปลี่ยนสีสีเหลือง พ่นไป <laughs> ถ้าเราเลือกสีไหนมันจะพ่นสีนั้นเลย แดงมันก็จะพ่นแดงลายเฉดสีเลยทีเดียวโคตรเท่เลยวะเปลี่ยนจากแดงเป็นน้ำเงินเสร็จยังเนี่ยเสร็จแล้ว <laughs> ระบบต่อมาก็จะเป็นระบบบั๊กกับระบบที่ลับนะถือว่าบั๊กในเกมนี้เป็นบั๊กที่ดีมากเลยนะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าบั๊กดีหรือเปล่านะเพราะว่ามันน่าจะเป็นความตั้งใจของผู้พัฒนาหรือเปล่านะบางอันนะอันนี้ก็ถ้าใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเหมือนบั๊กอะไรต่างๆที่ลับสมมุติว่าเราจะเข้าธนาคารใช่ไหมปกติเราจะเข้าทางนี้เนี่ยเราจะเข้าทางนี้แต่อันนี้มันมีทางลัดเว้ยเราสามารถเข้าทางสระน้ำได้ผู้เล่นเขาก็จะบอกโอ้พี่ผมรู้ตั้งนานแล้วมันว่ายลงน้ำตรงนี้แล้วมันก็จะว่ายทะลุธนาคารได้นี่ไงนี่มันก็จะมีระบบที่ลับ เอาเข้าไปดิ เอาพวกแกฉันเข้าธนาคารทางนี้ไม่ได้แล้วนี่ไงเข้าได้ละนี่มันก็จะมีทางให้เราเข้ามาแบบเนี้ยเนี่ยทะลุไปนู่นไปนี่ได้ถ้าเราไปทางนี้มันก็จะไปทะลุอีกที่หนึ่งนะทางนี้ไม่ใช่ธนาคารนี่เรากดไปตรงที่หลอดไฟมันก็จะมาโผล่ห้องอะไรตรงนี้มันมีห้องลับอะไรต่างๆนะเป็น เสน่ห์ของ Brookhaven มานั่งตรงนี้มันก็จะสามารถดูกล้องวงจรปิด แทบทั้งเมืองได้ก็จะมีอะไรให้เราเล่นหลายๆอย่างนะถ้าจะออกก็กดปุ่มเขียวอันนี้ผมพูดให้ฟังถึงผู้เล่นใหม่นะกับระบบเกมพวกนี้เว้ย ออกก็ออกตอนออกตอนบ้าอะไรออกทางนี้ดีแล้วก็เลี้ยวสักหน่อยนี่ขึ้นตรงเนี้ยเราจะทะลุธนาคารโดยที่ไม่ต้องใช้บัตรผ่านเข้าธนาคารเลยแล้วเราก็สามารถเอาระเบิดมาระเบิดตรงนี้ได้ตูมระเบิดปล้นเงินได้อะไรก็ว่ากันไปแต่เราปล้นเสร็จสัญญาณที่สถานีตำรวจมันก็จะดังนะเอาเงินออกไปได้ฉันปล้นเงินหนีตำรวจก่อนก็พวกความลับอะไรต่างๆก็สามารถไปค้นหาของผมดูได้ผมก็ทำเวลา EP แล้วนะความลับเกี่ยวกับแมปนี้นะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนั้นอันนี้ผมอธิบายความลับคร่าวๆนะที่มันมีในแบบนี้ประมาณนั้น สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะยังไม่รู้กับระบบเกมนะ บางทีอาจจะไปติดอยู่นั่นอยู่นี่ก็เข้าใจผิดว่าแบบมันคืออะไรว่าทำไมมันเขาเรียกว่าอะไรมันบั๊กมันขยับมันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ อะไรก็ว่ากันไปมันจะมีห้องนั้นห้องนี้แบบลับๆแปลกๆในบ้านเราเยอะแยะนะประมาณนั้นแล้วก็ นั่นแหละ นี่อย่างเช่นตรงนี้อีกก็ได้ มาตรงนี้กดที่เสาจุดเขียวๆปั๊บเข้าไปแล้วมันก็จะมีบันไดให้เราปีนขึ้นไป นี่แล้วก็จะมีห้องลับอันนี้จะเป็นที่ผลิตเงินปลอมเงินเถื่อนอะไรว่ากันไปนี่เป็นไงโคตรเท่มันมีเงินให้เราด้วยเราสามารถหยิบเงินได้นี่เป็นไงโคตรเท่เลยถ้าเราออกก็ออกทางเดิมความลับนี้ผมก็ได้พาทำไปแล้วก็ประมาณนี้แหละระบบความลับ มีในโรงพยาบาลอีกนะในโรงเรียนก็มีอีก โอเคก็ลองไปไล่ๆดูแล้วกันคลิปผมก็ทำไปหลาย EP แล้วความลับใน Brookhaven นะพิมพ์ไปความลับ Brookhaven มันก็จะน่าจะมีคลิปผมอยู่ประมาณนั้นแหละ สำหรับระบบความลับต่อมานั้นท่านผู้ชมที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้เล่นหลายๆคนมือใหม่และมือเก่ามือเก่านี่อาจจะรู้แล้วแล้วก็เอาไปเกลียนคนเยอะก็คือระบบการปล้นนะท่านผู้ชมระบบการปล้นนี่มีการปล้นหลายอย่างนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการปล้นร้านขายของชำ กลางเมืองแล้วก็การปล้นอะไรดีวะปล้นฟู้ดมาร์ทด้านปั๊มน้ำมันแล้วก็ปล้นบ้านชาวบ้านแต่ปล้นบ้านชาวบ้านนี่ก็ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องตู้เซฟว่ามันอยู่ตรงไหนบางบ้านนี่มันจะมีตู้เซฟที่อยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นที่ลับอ่ะท่านผู้ชมมันจะต้องกดนั่นกดนี่เขาจะเจอตู้เซฟมันก็จะทำให้เราปล้นยากหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาปล้นมาดูตู้เซฟบ้านที่หายากๆแล้วกันจัดไปการปล้นก็คือเรากดที่กระเป๋าใช่ไหมนี่สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะระบบนี้ก็ถือว่าเป็นระบบทั้งดีและไม่ดีในเวลาเดียวกันทั้งดีก็คือเราสามารถปล้นเงินชาวบ้านได้ทำให้คนอื่นหัวร้อนแต่ข้อเสียคือคนอื่นรำคาญ <laughs> ถ้าเวลาเราไปปล้นบ้านชาวบ้านผมรู้ว่าหลายๆคนต้องเคยทำนะการปล้นบ้านใน Brookhaven นี่มันเป็นสไตล์ใช่ไหม แทบทุกคนเลยร้อยละประมาณ 80-90% ที่ชอบปล้นบ้านชาวบ้านแล้วก็ตรงที่ระเบิดนะสมมติว่าเราจะปล้นร้านขายของชำใช่ไหมเรากดทิ้งตรงนี้ไปแล้วเราก็กดตูมระเบิดแล้วมันก็จะมีเงินออกมาเราสามารถเก็บเงินได้และอีกทั้งอย่างเราสามารถเก็บถุงอันนี้ได้ถุงอันนี้ก็ติดไฟด้วยนะโคตรเท่เลย อันนี้เป็นเฉพาะร้านขายของชำตรงนี้นะอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ผมนอกเรื่องนะถุงติดไฟถ้าเราหยิบมาอีกมันก็ติดไฟอีก <laughs> นี่ก็จะเป็นเงิน โคตรเท่เลยนี่แล้วก็ปล้นตรงนี้ได้ต่อ Food Mart open 24 ชั่วโมงนี่ Food Mart เราก็วางระเบิดไปตรงไหนก็ได้ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์เก็บเงินแล้วเราก็ นี่ระเบิดไปแล้วก็หยิบเงิน แต่เงินเราในแบบนี้มันก็มีมาให้แล้วนะทุกคนกดมาตรงที่กระเป๋าเราก็จะเห็นเงินเห็นไหมมีกระเป๋าเงินถุงเงินไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะแล้วเรื่องการปล้นก็เงินก็ไม่หายด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรไปมันไม่มีอะไรมากหรอก มาเดี๋ยวผมจะพามาหาตู้เซฟบ้านสักหลังบางคนอาจจะงงว่าตู้เซฟมันอยู่ไหนอะไรยังไงนะ หลังไหนดีวะบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตู้เซฟมันไม่เอาไว้ดีๆใช่ไหม มันก็เป็นอะไรที่ดีอีกแบบหนึ่งนะ ที่เอาไปซ่อนไว้ทำให้เจ้าของบ้านไม่เห็นด้วยแล้วก็ทำให้คนอื่นที่เข้ามาไม่เห็นด้วยอย่างเช่นบ้านหลังนี้นะเข้ามาเราก็จะเห็นตรงครัวเขาตรงนี้ใช่ไหมนี่มีไฟกระพริบอะไรเนี่ยแล้วเราก็กระโดดเข้าไปไม่นี่ไงมันก็จะมาทะลุ เราก็จะเจอกับตู้เซฟถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเราก็สามารถเปิดตู้เซฟโดยกดไปตรงที่เขียวๆนะหรือตรงรหัสเลขอะไรก็มากดเฉยๆนั่นแหละ แล้วตู้เซฟก็จะออกมาแล้วเราก็เก็บเงินระบบต่อมานะอันนี้ผู้เล่นส่วนใหญ่ผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ก็ไม่รู้ว่าทำกันหรือเปล่านะเพราะว่าเรื่องการกดเงินในตู้กดเงินประมาณนั้นในเกมเพราะว่าเงินในแบบนี้มันก็มีมาให้แล้วอันนี้ผมก็ได้พูดไปข้างต้นแล้วใช่ปะว่าเงินมันก็มีมาให้อยู่แล้วมันจะมีที่ธนาคารด้วยมันสามารถกดเงินได้จริงๆเลยนะท่านผู้ชมเพียงแค่เราเอาบัตรอันไหนมันบัตรกดเงินวะผมจำไม่ได้สีชมพูหรือสีน้ำเงินวะ มันสามารถเอาบัตรนี้เว้ยเห็นไหมเราสามารถกดรับเงินได้เว้ยเอาบัตรสีไหนวะสีน้ำเงินนะใช่ปะวะเสียบสอดเข้าไป เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ สีชมพูปะนี่ไงเงินมันก็จะออกมาเราก็สามารถหยิบเงินได้เฮ้เฮ้ประมาณนี้แหละระบบกดเงินแต่มันกดไงวะเอาใหม่ดิมันมีเงินโผล่มาแบบนี้เลยเหรอนี่ไงเงินก็หายไปแล้วถ้าเราจะใช้บัตรกดล่ะบัตรน้ำเงินปะเงินไม่ออกเมื่อกี้บัตรไหนวะบัตรชมพูปะเงินมันจะออกฮัลโหลฮัลโหล นี่ไงเงินออกแล้วสรุปกดยังไงวะเอาใหม่เรากดเงินมาเงินมันก็จะหายเราก็กด บัตรชมพู นี่ไงบัตรชมพูบัตรกดเงิน บัตรน้ำเงินมันบัตรอะไรวะนี่แหละแล้วก็เราก็กดเงินถือว่าเป็นระบบดีเลยผู้ชมพวกแก เรามากดเงินดูกันได้นะถ้าใครแบบอยากใช้ชีวิตไงไม่ต้องแบบตามในเกมมากนัก <laughs> ถึงมีเงินก็มากดเงินเอาแล้วเราก็จะได้เงินเอาเงินไปแจกนี่เป็นไงแจกเงินสไตล์ Brookhaven โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ5ระบบที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ชอบแล้วก็ผู้เล่นส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้ผู้เล่นใหม่อะไรก็ว่ากันไป ก็ลองมาทำดูกันได้นะโอเคแล้วก็ผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมที่จะลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบาย